Happy birthday to you.
ดัง
Happy birthday to
อ่ะเด็กไปเด็กไปเร็ว
you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาถือให้ยาย
Birthday, happy birthday, happy birthday to มันไม่ละลายไหนเลยเหรอ
ไม่ละลายถือถือดีๆ
อุ้ยควัน
อ่า
เอ้ยทำไมน้องพวกปิดหน้ากากด้วยอ่ะลูก
กันควันมียาย
เออเอานั่ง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 
อ่านั่งนั่งนั่งอ่าเด็กนั่ง
อ่า
เฮ้ย
Happy birthday ยายอ่า
อ่ะ
ขอบใจ
เปิดจียายเนาะ
อ่าเด็กอวยพรให้ยายนี่
เอาหันมาเร็ว
อ่ะ
เอาเร็วอ่ะ
เติมหน้า
อ่า
หอมนะ
อ่าอวยพรยายเอาอวยพรยายหน่อย
ป้าเร็ว
ขอให้ยายได้เงินเยอะๆ
เออ
อ่าลุงอวยพรยายหน่อย
ขอให้ยายเฮงๆรวยๆเยอะๆขอให้
โอ้โห อ่าไปไปกอดยายไปไปกอดยายไป
มาเลยมาเลย
ยายเรียนหนังสือได้ไหม
มา
อ้าวไปไปกอดยายไปกอดยายไปยายเหนื่อยอะ
มานั่งคนนะ
ขอให้ยายเรียนหนังสือเก่งๆ
<laughs> แก่รุ่นนี้แล้วไม่เรียนแล้
แล้วทำไมปู่ยัง
ว แก่รุ่นนี้แก่เรียนแล้ว
แล้วทำไมปู่ยังเรียนได้
ปู่ต้องทำงานในสังคม
อ่าชื่นใจยายชื่นใจยายชื่นใจยายเออ